วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตารายวัน หรือว่าดูดวงรายวันประจำวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะมาดูสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ว่าเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ในด้านของการงานนั้น สำหรับในวันนี้การงานของท่านนั้นก็ถือว่าดี จะมีงานที่โดดเด่นมากขึ้นจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างในด้านของการงานในช่วงนี้และในด้านของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีรายจ่ายก็ มีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ถือว่า ท่านจ่ายไปแล้วเงินของท่านก็ยังมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรามาดูในด้านของความรักคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีความสุข จะมีความสำราญจะมีความเข้าใจกันดี คนที่ยังเป็นโสดนั้นก็จะมีข่าวดีจะมีโชคมีลาภอาจจะได้แต่งงานหรือว่าสร้างอนาคตร่วมกันอีกก็ได้ ในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีม่วง และก็สีเทา จะเป็นสีที่ดีนำโชคนำลาภมาให้ท่าน สำหรับทิศที่เป็นมงคลก็คือทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีมากๆสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ถ้าใครมาชักชวนท่านในช่วงนี้ มาชวนท่านไปลงทุนหรือว่าไปทำอะไรก็อย่าเพิ่ง ตัดสินใจตกลงให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อน ถ้ามิเช่นนั้นคุณอาจจะเสียเปรียบเขาทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ ในด้านการเงินในช่วงนี้คุณอาจจะต้อง มีการใช้จ่ายหรือว่า ต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่อีกหลายทางก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าท่านมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆสำหรับในด้านของความรัก ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดท่านอาจจะพบรักที่เป็นรักแท้ก็เป็นไปได้คุณอาจจะมีการตกหลุมรัก ก็อาจจะเป็นไปได้ในช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขตลอดไป ส่วนสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่มีอำนาจและวาสนาจะทำให้ดูดีเป็นที่เกรงขามของคนทั่วไป สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในด้านของการงานในวันนี้จะมั่นคง งานที่ทำนั้นจะเป็นงานที่ถาวร งานที่ทำ จะนำพาให้คุณนั้น มีโชคมีลาภมีวาสนาอันโดดเด่นมากขึ้น สำหรับในเรื่องการเงินนั้นการเงิน ก็ถือว่าดี เงินนั้นจะเข้ามาหาคุณทุกช่องทางคุณจะมีใช้ ไม่ขาดมือ เรามาดูในด้านของความรักตอนนี้ จะมีคนแอบมองคุณอยู่ คุณอาจจะไม่รู้ตัวเขาผู้นั้นก็อยู่ใกล้ตัวของคุณนั่นแหละ คนที่คุณเจอหรือว่าคุณเคยคุยกันมาก่อน นั่นแหละเขาจะแอบมองคุณอยู่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขต่อไปสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีคว้า จะเป็นสีที่เป็นมงคลที่ดีสำหรับท่าน และอีกอย่างหนึ่งทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่ให้โชคให้ลาภแก่ท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้างในด้านของการงานในวันนี้ ถึงจะมีงานที่รีบเร่งแต่คุณก็ทำได้คุณก็ไม่เคยท้อถอย งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี การเงินนั้น คุณจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ถ้าคุณค้าขายจะขายดิบขายดี เรามาดูในด้านของความรักในช่วงนี้ คุณอาจจะมีการเข้าใจผิดกันบ้าง ก็ขอให้ ท่านออมชอมกันไว้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเอง ถ้าหากว่าท่านเป็นโสดจะมีคนนำพาให้คุณได้ไปพบรักกันในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีขาว จะเป็นสีที่นำโชคนำลาภมาให้ท่าน และสำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ในด้านของการงานในช่วงนี้ สำหรับการงานของท่านในช่วงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไรนัก จะมีคนคอยจับผิดท่านอยู่ ถ้าหากว่าท่านทำอะไรผิดพลาดอาจจะเข้าตัวเราได้ ในด้านของการเงินนั้นช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งก็จ่ายมาก บางครั้งก็จ่ายน้อย และแต่โอกาส ในด้านของความรักคนเป็นโสดท่านจะพบรัก ในเร็วๆนี้ จะเป็นรักที่ยั่งยืนและมั่นคง คนที่มีคู่อยู่แล้วนั้น ก็จะครองความรักกันต่อไป สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงและก็สีขาว จะเป็นสีที่เป็นมงคลแก่ท่าน สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง การงานบางท่านนั้น ก็อาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งในช่วงนี้ สำหรับในด้านการเงินช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่านมากกว่ารายจ่ายและคุณก็อาจจะวางแผนการเก็บเงินไว้ได้อีกด้วย ในด้านความรักนั้นคุณอาจจะ ผิดหวังนิดๆหน่อยๆก็เพราะว่าคุณยัง อาจจะไม่เข้าใจกันก็เป็นไปได้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีจะเป็นสีที่เป็นมงคลแก่ตัวของท่าน สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่นำโชคนำลาภมาให้ท่าน ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงนี้ ในด้านของการงานนั้นก็ถือว่า จะมี งานให้ท่านทำหลายอย่างแต่งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ให้ท่านระมัดระวัง อาจจะมีการผิดพลาดได้ เพราะว่างานที่เข้ามานั้นเป็นงานที่ละเอียดอ่อน ทำแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างดี สำหรับในด้านของการเงินนั้นวันนี้คุณอาจจะได้รับ จากการช่วยเหลือจากคนอื่นหรือว่าคนไกลตัว คุณอาจจะเอ่ยปากขอร้องอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึก ในด้านความรักนั้น ในด้านความรักคนรักก็จะเอาอกเอาใจดี จะพูดจาอย่างไพเราะ ไม่วู่วามจะทำให้ความรักของท่านนั้นสดชื่น และกระปรี้กระเป๋าต่อไป สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวกับสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ส่วนทิศนั้นก็คือทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ให้โชคให้ลาภแก่ท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างการงาน ในวันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก็ให้ท่านคอยระมัดระวังอาจจะมีการที่เรียกว่าพลาดพลั้ง จะทำให้ตัวของท่านนั้นได้รับบาดเจ็บก็ได้ ในด้านของการงานการเงิน การเงินก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดี จะมีคนมาเกื้อกูลและก็สนับสนุนในเรื่องเงิน ท่านจะมีใช้มีเก็บอีกต่างหากในช่วงนี้ ก็ถือว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในด้านความรักนั้น วันนี้ท่านต้องใจเย็นๆอย่าอารมณ์ร้อน จะทำให้คุณนั้น ถ้าหากว่าอารมณ์ร้อน ก็จะมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงนี้ คนที่ยังเป็นโสดก็เช่นเดียวกัน อย่าอารมณ์ร้อน ถ้าอารมณ์ร้อนแล้วพูดจาอะไรจะไม่มีเสน่ห์ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแสด จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ครับ